นิทานเรื่อง มะม่วงยักษ์วิเศษ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมู่บ้านที่ชาวบ้านล้วนดำรงชีวิตด้วยการทำไร่ทำนา พึ่งพาธรรมชาติและสายน้ำหล่อเลี้ยงชีวิต ในหมู่บ้านนี้มีเด็กน้อยกำพร้าพ่อแม่คู่หนึ่ง พี่ชายชื่อไอ้เขียว น้องสาวชื่ออีแดง ทั้งสองคนอาศัยอยู่กับยายแก่ๆ ในกระท่อมหลังเล็ก ปลูกผักสวนครัว เลี้ยงไก่ เลี้ยงหมู พอเลี้ยงชีพไปวันๆ ในวันหนึ่ง ยายแก่ได้ล้มป่วยลง ไอ้เขียวกับอีแดง ดูแลยายอย่างใกล้ชิด แต่ยายก็มีอาการทรุดลงเรื่อยๆ ก่อนสิ้นใจ ยายได้เรียกหลานทั้งสองมาสั่งเสีย ยายคงอยู่กับพวกเจ้าได้ไม่นานแล้ว ยายมีสมบัติชิ้นเดียวที่อยากจะยกให้ นั่นก็คือต้นมะม่วงใหญ่ที่ยายปลูกไว้หลังบ้าน ต้นมะม่วงต้นนี้ไม่ธรรมดา ลูกมันใหญ่โต รสชาติหอมหวาน หากพวกเจ้าขยันดูแล มันจะออกลูกให้พวกเจ้าได้กิน จนกินไม่หมด หรือหากพวกเจ้ากินไม่หมด ก็สามารถเอาไปขายได้ จะได้มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ ว่าแล้วยายก็สิ้นใจ ไอ้เขียวกับอีแดงร้องไห้ด้วยความเสียใจ เมื่อจัดงานศพของยายเสร็จแล้ว ทั้งสองก็ช่วยกันดูแลต้นมะม่วงตามที่ยายได้สั่งเสียไว้ พวกเขาพรวนดิน รดน้ำ ใส่ปุ๋ย ต้นมะม่วงก็เจริญงอกงาม แตกกิ่งก้านสาขา ออกดอกบานสะพรั่ง และในที่สุด ผลมะม่วงลูกโตสีเหลืองทองอารามก็ปรากฏขึ้น มะม่วงลูกนี้ใหญ่โตกว่ามะม่วงทั่วไปหลายเท่านัก เปลือกบาง เนื้อหนา ส่งกลิ่นหอมหวานไปทั่ว ไอ้เขียวกับอีแดงดีใจมาก พวกเขาช่วยกันเก็บมะม่วง พาแบ่งกันกิน รสชาตินั้นหวานหอม อร่อยอย่างที่ยายเคยบอกไว้ไม่มีผิด ข่าวคราวเรื่องมะม่วงยักษ์ได้แพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างพากันมาดู บ้างก็มาขอซื้อ บ้างก็ขอชิม ไอ้เขียวกับอีแดงก็แบ่งปันให้ทุกคนด้วยความมีน้ำใจ ต่อมาข่าวเรื่องมะม่วงยักษ์ก็ลือไปถึงหูเจ้าเมือง ผู้ปกครองเมืองนี้ เจ้าเมืองนั้นเกิดความอยากรู้อยากเห็น จึงได้สั่งเสนาไปนำตัวไอ้เขียวกับอีแดง พร้อมมะม่วงยักษ์มาเข้าเฝ้า เมื่อได้เห็นมะม่วงยักษ์ เจ้าเมืองก็ถึงกับตะลึงในความใหญ่โต สีสันสวยงาม และกลิ่นหอมเย้ายวน เจ้าเมืองจึงรับสั่งให้จัดสำรับนำมะม่วงยักษ์มาเสวย ทันทีที่ลิ้มรส เจ้าเมืองก็รู้สึกประทับใจในความหอม อร่อยล้ำ เกินกว่ามะม่วงใดๆที่เคยกินมา เจ้าเมืองจึงได้ตรัสถามไอ้เขียวกับอีแดงว่า มะม่วงพันธุ์นี้มีชื่อว่าอะไร เหตุใดจึงมีลูกใหญ่โต รสชาติอร่อยเช่นนี้ ไอ้เขียวกับอีแดงก้มกราบแล้วทูลตอบว่า มะม่วงต้นนี้ ยายของพวกข้าปลูกไว้ก่อนตาย พวกข้าก็ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไร รู้แต่ว่ายายบอกว่ามันเป็นมะม่วงวิเศษ เจ้าเมืองได้ฟังก็ยิ่งพอใจ คิดในใจว่ามะม่วงวิเศษเช่นนี้ ควรจะเป็นสมบัติของตน ไม่ควรอยู่ในมือของชาวบ้าน จึงได้ตรัสกับไอ้เขียวกับอีแดงว่า มะม่วงต้นนี้เป็นของวิเศษ ควรค่าแก่การเป็นเครื่องบรรณาการแด่พระมหากษัตริย์ เจ้าจงนำต้นมะม่วงต้นนี้ไปถวายแก่พระองค์ท่าน แล้วเราจะตอบแทนเจ้าอย่างงาม ไอ้เขียวกับอีแดงได้ฟังก็ตกใจ พวกเขารักและหวงแหนต้นมะม่วงต้นนี้มาก เพราะเป็นสมบัติชิ้นเดียวที่ยายได้ทิ้งไว้ให้ แต่ก็ไม่กล้าขัดคำสั่งของเจ้าเมือง จึงจำใจรับคำ เจ้าเมืองได้สั่งให้ทหารนำต้นมะม่วงไปปลูกในวัง และให้ไอ้เขียวกับอีแดงคอยดูแลอย่างใกล้ชิด หากมะม่วงออกลูก ก็ให้เก็บไปถวายเจ้าเมือง ห้ามนำไปกินหรือขายให้ใครเป็นอันขาด ไอ้เขียวกับอีแดงก็จำต้องจากบ้านมาอยู่ในวัง พวกเขาคิดถึงบ้าน คิดถึงเพื่อนๆ แต่ก็ทำใจไม่ได้ เพราะกลัวว่าเจ้าเมืองจะลงโทษ วันเวลาได้ผ่านไป ต้นมะม่วงก็ออกลูก แต่คราวนี้ ลูกมะม่วงกลับเล็ก แข็ง และมีรสเปรี้ยว เจ้าเมืองโกรธมาก คิดว่าไอ้เขียวกับอีแดงนั้นแกล้งตนเอง จึงสั่งให้ลงโทษทั้งสองคน ไอ้เขียวกับอีแดงถูกโบย และถูกขังคุก พวกเขารู้สึกน้อยใจและเสียใจมากที่ถูกเจ้าเมืองใส่ร้าย ในคืนหนึ่ง ขณะที่ไอ้เขียวกับอีแดงนอนร้องไห้อยู่ในคุก ก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมา อย่าเสียใจไปเลยลูก ยายมาช่วยพวกเจ้าแล้ว ไอ้เขียวกับอีแดงตกใจ มองไปรอบๆ แต่ก็ไม่เห็นใคร แต่เสียงนั้นยังดังขึ้นอีก ยายคือวิญญาณที่สิงอยู่ในต้นมะม่วง เจ้าเมืองใจร้าย โลภมาก อยากได้ต้นมะม่วงไปครอบครอง แต่ไม่รู้วิธีดูแล ต้นมะม่วงจึงไม่ยอมออกลูก ยายจะช่วยพวกเจ้าหนีไป และนำต้นมะม่วงกลับไปด้วย ว่าแล้ววิญญาณของยายก็เสกให้ประตูคุกเปิดออก และพาไอ้เขียวกับอีแดงลอบหนีออกจากวัง ไปยังสวนที่ซึ่งต้นมะม่วงถูกปลูกไว้ วิญญาณของยายได้บอกวิธีดูแลต้นมะม่วง และมอบคาถา เพื่อใช้ปลูกต้นมะม่วงให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ไอ้เขียวกับอีแดงได้ทำตามที่ยายบอก พวกเขารดน้ำ ใส่ปุ๋ย และท่องคาถา ต้นมะม่วงก็สั่นไหว ใบมะม่วงก็ผลิออก และออกลูกใหญ่โต สีทองอร่าม และส่งกลิ่นหอมหวานเหมือนเดิม ไอ้เขียวกับอีแดงดีใจมาก พวกเขากอดต้นมะม่วงและร้องไห้ด้วยความคิดถึงยาย วิญญาณยายปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งและกล่าวว่า ยายดีใจที่ได้เห็นพวกเจ้ามีความสุข พวกเจ้าจงใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะหลาน และแบ่งปันความสุขให้คนอื่นด้วย ยายจะคอยดูแลพวกเจ้าอยู่บนฟ้านะ ว่าแล้ววิญญาณของยายก็หายไป ไอ้เขียวกับอีแดงก็ก้มตัวลงกราบและสัญญาว่าจะทำตามคำสั่งเสียของยาย ไอ้เขียวกับอีแดง นำต้นมะม่วงกลับไปปลูกที่บ้าน และคอยดูแลอย่างดี ต้นมะม่วงออกลูกดก พวกเขากินไม่หมด ก็แบ่งให้เพื่อนบ้าน และนำไปขาย มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ ข่าวเรื่องมะม่วงยักษ์ ได้ลือไปถึงหูเจ้าเมืองอีกครั้ง แต่คราวนี้ เจ้าเมืองไม่ได้โลภอยากได้ต้นมะม่วงแล้ว เพราะรู้ว่าต้นมะม่วงจะออกลูก ก็ต่อเมื่ออยู่ในความดูแลของไอ้เขียวกับอีแดงเท่านั้น เจ้าเมืองจึงได้เปลี่ยนแผน แสร้งทำเป็นใจดี ส่งคนไปเชิญไอ้เขียวกับอีแดง พร้อมต้นมะม่วงกลับเข้าวัง โดยอ้างว่าจะแต่งตั้งให้ไอ้เขียว เป็นหัวหน้าชาวสวน และให้อีแดงเป็นนางกำนัลคอยดูแลต้นมะม่วง เพื่อเก็บลูกไว้เป็นเครื่องเสวย ไอ้เขียวกับอีแดงรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของเจ้าเมือง แต่ก็จำใจต้องกลับเข้าไปในวัง เพราะไม่อยากขัดคำสั่ง เมื่อเข้าไปในวังแล้ว ไอ้เขียวกับอีแดง ก็ได้รับการปฏิบัติอย่างดี มีที่อยู่สะดวกสบาย มีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ แต่พวกเขาก็ไม่มีความสุข เพราะต้องตกอยู่ภายใต้การควบคุมของเจ้าเมือง ไอ้เขียวกับอีแดงคิดถึงบ้าน คิดถึงอิสรภาพ พวกเขาจึงวางแผนหนีออกจากวังอีกครั้ง ในคืนเดือนมืด ไอ้เขียวกับอีแดงแอบลอบออกจากวังพร้อมกับต้นมะม่วง โดยอาศัยความมืดและความช่วยเหลือจากวิญญาณของยาย เจ้าเมืองรู้ว่าไอ้เขียวกับอีแดงหนีไป ก็โกรธมาก จึงสั่งให้ทหารออกตามล่าทั้งสอง ไอ้เขียวกับอีแดงหนีการตามล่าอย่างยากลำบาก พวกเขาต้องคอยหลบซ่อนตัว อดอาหาร อดนอน ในที่สุด พวกเขาก็หนีมาถึงชายป่าใหญ่ ซึ่งเป็นเขตชายแดนของเมืองอื่น ไอ้เขียวกับอีแดงรู้สึกเหนื่อยล้าและหิวโหยมาก พวกเขานั่งพักใต้ต้นไม้ใหญ่และกินมะม่วงที่ได้เก็บติดตัวมา ขณะที่กำลังกินมะม่วงอยู่นั้น ก็ได้มีชายชราคนหนึ่งเดินผ่านมา ชายชราได้เห็นไอ้เขียวกับอีแดงก็เข้ามาทักทายและสอบถามเรื่องราว ไอ้เขียวกับอีแดงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ชายชราได้ฟัง ชายชราฟังแล้วก็สงสาร จึงชวนไอ้เขียวกับอีแดงไปอาศัยอยู่ด้วยกันที่บ้าน ชายชราคนนั้นเป็นหมอสมุนไพร อาศัยอยู่คนเดียวในกระท่อมกลางป่า ไอ้เขียวกับอีแดงอาศัยอยู่กับชายชรา ช่วยชายชราเก็บสมุนไพร และเรียนรู้วิชาแพทย์แผนโบราณ เวลาผ่านไป ไอ้เขียวกับอีแดงก็เติบโตเป็นหนุ่มสาว พวกเขามีความรู้ความสามารถ และมีจิตใจเมตตา ชอบช่วยเหลือผู้คน จนชาวบ้านในละแวกนั้น ต่างก็รู้จักและนับถือ ไอ้เขียวกับอีแดง ในวันหนึ่ง มีข่าวว่าเจ้าเมืองป่วยหนัก หมอหลวงก็รักษาอย่างไรก็ไม่หาย ไอ้เขียวกับอีแดงพอได้ยินข่าว ก็เกิดความรู้สึกสงสาร จึงได้ตัดสินใจเดินทางไปรักษาเจ้าเมืองด้วยตัวเอง เมื่อไปถึงวัง ไอ้เขียวกับอีแดงก็พบว่า เจ้าเมืองป่วยหนักมาก ใกล้จะสิ้นใจ ไอ้เขียวกับอีแดงได้ใช้ความรู้ที่เรียนมาจากชายชรา รักษาเจ้าเมืองจนหายเป็นปกติ เจ้าเมืองรู้สึกซาบซึ้งในบุญคุณ จึงสำนึกผิด และขอโทษไอ้เขียวกับอีแดง ที่เคยทำไม่ดีกับพวกเขาไว้ เจ้าเมืองได้มอบรางวัล และแต่งตั้งให้ไอ้เขียวเป็นขุนนาง และให้อีแดงเป็นหมอหลวงประจำวัง แต่ไอ้เขียวกับอีแดงกลับไม่ต้องการลาภยศ พวกเขาขอเพียงให้เจ้าเมือง เป็นผู้ปกครองที่ดี ยุติธรรม และเมตตาต่อราษฎร เจ้าเมืองก็รับปาก และปฏิบัติตามคำขอของไอ้เขียวกับอีแดง ไอ้เขียวกับอีแดงได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข พวกเขาได้แบ่งปันความรู้ คอยช่วยเหลือผู้คน และได้รับความเคารพจากทุกคน ส่วนต้นมะม่วงยักษ์ ก็ยังคงออกดอก ออกลูกออกผล ให้ผลผลิตมากมาย เป็นสมบัติของหมู่บ้าน สืบต่อไป